สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงหุ้น TNP นะครับ ถามถึงเข้ามานะครับ ก็หลายวันแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้จัดไว้ให้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็ไล่ตามคิวไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็มาย้อนดู โอ้โห สิบ วันมาแล้วนะครับ ก็ขออภัยนะครับที่ล่าช้านะ มาดูกันนะครับ TNP เรามาดูกันหุ้นตัวนี้เป็นยังไงนะครับ TNP บริษัทธนพิริยะจำกัดมหาชนนะครับ TNP ราคาวันนี้ก็ ห้าบาทห้าสิบ นะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็ถือว่าตัวแดงนะครับลงมา จากนั้นผมก็ไปดูหัวข้อข่าวนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือผลดำเนินงานไตรมาสที่สามเพิ่งออกมา เมื่อวันที่สี่นะครับ ออกมาก็ สิบ กว่าวันแล้วนะครับ เรามาดูกัน ก็เทียบกันแล้วนะครับ ถือว่าดีขึ้นนะครับ ถ้าผมปัดกลมๆนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะกันนะครับ ผมคิดง่ายๆนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คิดในใจนะครับ นี่คือไตรมาสที่สามนะ มันแค่หนึ่งไตรมาสนะครับ ทั้งปีมันต้องมีสี่ไตรมาสถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณด้วยสี่ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็คือกำไรทั้งปีประมาณคร่าวๆก็คือ ยี่สิบ ตังค์ เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็คือประมาณสองตังค์นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ ยี่สิบ นะ สอง ตังค์ เฮ้ย เดี๋ยวนะ คูณผิดนะครับ อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ อ๋อ ศูนย์จุดสอง นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ ศูนย์จุดสอง คูณด้วย พี อี สิบ เท่า เพราะฉะนั้นพื้นฐานอยู่ที่สองบาทนะครับ ผมประมาณเลยพื้น พื้นฐานหุ้นตัวนี้ก็คืออยู่ที่สองบาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ห้าบาทห้าสิบ โอ้โห ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ จากนั้นผมก็ไปดูว่าเขาทำอะไรนะครับ ธุรกิจเขาทำอะไร ตอนนี้ พี อี อยู่ ยี่สิบ กว่าเท่านะครับ อยู่ในหมวดบริการนะครับ Market Cap สี่พัน กว่า ปันผล หนึ่งจุดสอง น้อยไปหน่อยนะครับ จากนั้นไปทำความรู้จักกับธุรกิจพิริยะจำกัดนะครับ ธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งของคนไทยรายแรกนะครับ ค้าส่งและค้าปลีก เรามาดูสักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับพิริยะนะครับ ธุรกิจค้าส่งและค้าปลีกนะครับ ตั้งอยู่ที่เชียงรายนะครับ ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ ข้อมูลพื้นฐานต่างๆ พวกนี้นะครับ ถ้าเรามีเวลาเราก็ต้องเข้าไปอ่านนะครับ ธุรกิจค้าปลีกนะครับ ภายใต้ชื่อธนพิริยะนะครับ รายได้หลักมาจากการขายสินค้าผ่านสาขาและสำนักงานใหญ่นะครับ มี ยี่สิบสี่ สาขา แบ่งออกเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต ยี่สิบสาม สาขานะครับ ศูนย์ค้าส่ง หนึ่ง สาขา ตั้งอยู่จังหวัดเชียงราย ยี่สิบสอง สาขา พะเยา สอง สาขา นะครับ นี่คือธุรกิจของ เรียกว่า ธนพิริยะนะครับชื่อ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ธนพิริยะนะครับ TNP ทีนี้เรามาดูงบภาพรวมนะครับงบภาพรวมถ้าที่ผมดูนะผมดูว่ามันเติบโตไหมนะครับ ดูจากบรรทัดที่สามนะ หกร้อยเจ็ด หกร้อยสี่สิบแปด เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบเติบโตครับหุ้นเติบโต ต่อไปผมก็ดูต่อนะครับพอมันเติบโตแล้วนะครับทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นจากการเติมตังค์หรือเปล่าหรือเพิ่มขึ้นด้วยตัวเองก็คือดูบรรทัดที่สี่ครับ บรรทัดที่สี่อ่าเท่าเดิมตลอดอ่านี่เติบโตได้ด้วยตัวเองนะครับ แสดงว่าหุ้นตัวนี้เติบโตได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เติบโตได้เรื่อยๆนะครับจากหกร้อยล้านนะครับทุนเพิ่มเป็นแปดร้อยล้าน หนี้สินล่ะเป็นยังไงนะครับหนี้สินกับทุนเอานะครับหนี้สินต่ำบวกกับทุนแล้วก็พันกว่าล้านนะครับธุรกิจพันกว่าล้านสินทรัพย์รวมนะ พอได้สินทรัพย์รวมพันกว่าล้านปุ๊บผมก็มาเทียบกับอะไรครับมาเทียบกับ Market Cap ครับ โอ้โห Market Cap สี่พัน ถามว่าแพงไหมก็แพงนะครับ ราคานี้ก็ขึ้นมาแพงแล้วนะครับ แล้วก็กำไรสุทธิเองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังถือว่าไม่ถึงสิบก็ถือว่าอาจจะยังไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับ อาร์ โอ อี ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นกำไรสุทธิคู่แข่งเยอะหน่อยแต่ก็มีกำไรนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมมองว่า พื้นฐานณปัจจุบันนี้อยู่แถวๆสองบาทนะครับสองบาท หรือถามว่าราคานี้ซื้อได้ไหมถ้าเราพอใจปันผลนะครับเราก็ซื้อได้ไม่ว่ากันนะครับเพราะมันเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ แต่ราคานี้ค่อนข้างสูงปันผลก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะ นะครับถ้าเรา ติดดอยนะครับ เมื่อกี้เราประเมินไว้ที่สองบาทนะครับราคานี้อาจจะสูงไปสักหน่อยหรือเต็มมูลค่าแล้วนั่นเองนะครับ เพราะถ้าลงมาก็น่าสนใจแต่ถ้าราคานี้ผมว่ามันยังแพงอยู่ นะครับ จากนั้นเราไปดูข้อมูลอย่างอื่นนะครับ free float เป็นยังไงนะครับ free float ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค นะครับ ก็ มีซูเปอร์มาร์เก็ตสามสิบเอ็ดสาขาศูนย์ค้าส่งหนึ่งสาขานะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ภาคเหนือนะครับ แต่ถ้าดูโอ้โหดูจากกราฟนะครับอืมนะครับ แถวนี้ก็น่ากลัวนะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะครับ ออยู่ในตระกูลนะครับพุทธพิริยะนะครับ โอ้โหอันดับ หนึ่งถึงห้า ถือหุ้นใหญ่นะครับเป็นกลุ่มตระกูลครอบครัวนะครับ แล้วก็ หนี้สินระยะสั้นไม่มีนะครับ ก็ถือว่าอุ่นใจได้หน่อยนึงนะครับแล้วกำไรสะสมค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็โอเคนะครับธุรกิจก็ยังไปได้นะครับไปได้ธุรกิจที่ดี เพราะมันต้องมีจังหวะในการซื้อด้วยนะครับ จังหวะมันต้องดีด้วยนะครับ ผมมองว่า หุ้นนี้ก็เติบโตแล้วก็ราคานี้ก็ขึ้นมาพอสมควรนะครับ โอ้โหเพิ่งเข้าตลาดด้วยได้ไม่นานนะครับเมื่อเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ นี่คือกราฟเดือนนะครับ ราคาก็โอ้โหนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทุนต่ำแต่แถวสองบาทตรงนี้นะครับผมมองว่าปลอดภัยนะ นะครับ หรือดีไม่ดีก็แนวรับแถวๆนี้นะครับใครที่ทุนต่ำนะครับ แถวนี้นะครับสามบาทสี่สิบลงมาเนี่ยผมมองว่าหรือเส้นสี สามบาทห้าสิบตรงนี้นะครับ ใครที่ทุนต่ำผมมองว่าน่าจะถือยาวได้นะครับ แต่ใครที่ถือเกินสามบาทห้าสิบเนี่ยผมมองว่าโอ้โหน่ากลัวนะครับ indicator เองก็เพิ่งจะตัดลงนะครับ อันนี้คือคือซื้อเยอะเกินไปนะครับ ขาลงเนี่ยเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นโซนนี้คือโซนขายครับ ไม่ใช่โซนซื้อนะครับโซนขายแนวรับแรกก็คือเส้นสีแดงนะครับสี่บาทแปดสิบ ถือว่าสี่บาทเก้าสิบเป็นแนวรับแรกนะครับแต่ผมมองว่ามันก็น่ากลัว นะครับ แนวรับที่ปลอดภัยก็คือเนี่ยครับเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับสามบาทห้าสิบ สามบาทหกสิบเพราะว่าเป็นจุดที่เป็นแนวรับเริ่มค่อนข้างแน่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ถ้าผมจะซื้อผมก็ผมอาจจะมองแนวรับแถวๆเส้นสีเขียวตรงนี้ครับสามบาทห้าสิบ สามบาทหกสิบนี่คือจุดที่ผมจะซื้อสะสมนะครับ นี่คือถ้ามองจากกราฟมองจากจังหวะนะถามว่าซื้อตรงนี้อันตรายไหมอันตรายครับยอดดอยแล้วก็พื้นฐานก็ค่อนข้างสูงทีเดียว และถ้าเราให้ พี อี ยี่สิบ เท่าเราจะได้พื้นฐานที่สี่บาท นั่นเองนะครับ เพราะราคานี้ปันผลอาจจะยังน้อยไปหน่อยนะครับแม้มันจะเติบโตก็จริงนะแต่ผมมองว่ามันก็ ราคานี้ก็ขึ้นไปโอ้โหสูงขึ้นไปสี่เท่าแล้วนะครับ เพราะมันลงมาอีกสักหน่อยก็จะดีนะครับ ถ้าเราพอใจปันผลเมื่อไหร่นะครับเราก็ซื้อได้เลยคุ้มแน่นอนนะครับเช่นถ้าปันผล สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเนี้ยเราค่อยค่อยสะสมก็ยังโอเคนะครับ ก็ยังดีนะครับแต่ถ้าซื้อแถวนี้ก็แพงไปหน่อยมันก็เสียดายตังค์นะครับ โอเคครับนี่ก็คือหุ้น TNP นะครับก็ถือว่า เติบโตนะครับแต่ก็มันก็ราคาก็ไปเกินเกินราคาปัจจุบันพอสมควรนะครับ ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ